สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยเนาะพี่ๆจ๋า ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับผลกันก่อนเนาะซึ่งแอดให้เด่นที่ เจ็ด กับ ห้า ไปนะคะ ผลที่ออกในรอบแรกนะคะก็คือ สี่ สอง สอง เอาเดี๋ยวนะ แอดหยิบผิดใบพี่น้อง ของเราต้องอันนี้นะคะ อันนี้ของช่องช่องรอง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ของเราต้องใบนี้ มา แอดให้เด่นที่ เจ็ด กับ ห้า ไปนะ ผลที่ออกก็คือ สี่ สอง สอง นะคะ พี่ๆจ๋า กันไว้มาจริงๆนะคะ แอดกันไว้ให้ ตอนแรกว่าจะไม่ให้ด้วยซ้ำนะ สอง สอง ว่าจะตัดออกมันก็เยอะเกินไปเนาะ แต่ว่าในกลุ่มเรามา สาม ตัวนะคะสำหรับ สี่ สอง สอง อ่ะตารางตัวเด่นมานะคะ ทั้ง สอง ทั้ง สี่ ตากลุ่มปังไป สาม ตัวในรอบเฉพาะกิจนะคะ ล่าง ศูนย์ สาม นะคะ ตารางตัวเด่น สาม มาแต่ ศูนย์ สาม แอดไม่มีนะคะ หลุดไป มี ศูนย์ สี่ มา ศูนย์ สาม พี่น้อง ในรอบพิเศษนะคะ หก สาม เจ็ด หก มา สาม มา เจ็ด มานะคะ แล้วก็แอดเน้นไปที่ เจ็ด สาม มาในตัวกลับตารางมา สาม ตัวนะคะ ส่วนล่าง หนึ่ง แปด แอดหลุดไปนะคะ ในรอบปกตินะคะ หก สาม หก หก สาม หก ก็ไปเข้าตารางเนาะ แล้วก็ สอง หก นะคะ อ่ะ สอง หก ยังกันไว้อยู่ เมื่อวานก็ให้ไปแต่ก็ไม่มา มาในวันนี้นะคะ อันนี้คือเข้าตารางนะคะ ส่วนในรอบ วี ไอ พี ห้าหนึ่งศูนย์ ล่าง หนึ่งเก้า แอดหลุดไป คือบอมา หนึ่งห้าศูนย์ เห็นไหมเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งห้าศูนย์ เรายังจะได้อีกนะ อ่า แต่ก็ยังโอเคนะคะสำหรับตัวที่แอดจับคู่ให้มา สาม คู่นะคะ สามคู่สามหน่อยเนาะ ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดนะคะ โดยเฉพาะตัวที่แอดเน้นเนาะ อ่ะ ยังไงก็ตามต่อแล้วกันนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ แอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มาตามกันต่อของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะสำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าแอดไลน์ตามนี้นะแอดมาแล้วก็แจ้งแอดด้วยนะคะเข้ากลุ่มแนวทางหรือว่าจะส่งสติกเกอร์มานะคะ อ่าให้มีการดังแจ้งเตือนแอดหน่อยเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีนึงอ่าช่วงที่แอดกลับต่างจังหวัดประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่แปดเลยอาจจะไม่ได้ลงหน้าช่องให้เนาะเจอกันในกลุ่มแล้วกันนะคะอ่าติดงานติดธุระนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวก็ทำในกลุ่มเดี๋ยวแอดลงให้เหมือนเดิมนะ ดูเวลาก่อนแต่ดูแล้วถ้าจะไม่มีเวลากลับบ้านต่างจังหวัดทีไรนี่ไม่ได้ลงแนวทางให้เลยเนาะ บางทีก็ไปไล่ไปสวนนะคะ มาตามกันต่อของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับ อ่าท่านที่ติดตามแอดทุกคลิปทุกช่องทางนะคะขอบคุณมากๆเลยแอดอ่านคอมเมนต์นะแต่แอดแอดยังไม่ได้ตอบนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวม สำหรับท่านที่เดินทางกลับต่างจังหวัดก่อนก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะกลับไปหาครอบครัวเนาะ มาดูกันว่าของวันที่ยี่สิบเจ็ด จะมีตัวไหนกันบ้าง กลับมาหลังปีใหม่แอดว่าจะทำบุญเดี๋ยวใครจะทำบุญร่วมกับแอดเดี๋ยวแอดแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะพี่พี่จ๋า ปีนี้ยังไม่ได้ทำบุญเดี๋ยวหลังปีใหม่จะทำบุญพร้อมพี่พี่ เอฟ ซี เหมือนเดิมปีที่แล้วเรามีทำ ปูกระเบื้องเนาะศาลาป่าช้านะคะศาลาพักญาตินะคะปีที่แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่จิตศรัทธานะคะ อ่ะตามต่อกันที่แนวทางกันก่อนเลย แนวทางของแอดตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ เจ็ด สาม หกนะคะ หกหรือเก้าเนาะ ห้า สอง แปดนะคะ สำหรับตัวเด่นของแอดแอดให้เด่นไปที่ห้า แล้วก็หก เด่นไปที่ห้าแล้วก็หกใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะส่วนห้าแอดมีห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกเก้า นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ แปดสาม เก้าสาม สองสาม เจ็ดสอง นะคะ ตัวเดิมที่ต้องระวังเนาะก็คือ เดี๋ยวนะ สามหก หนึ่งเก้า นะคะ อ่ะ วันนี้มีเบิ้ลมาอีกแล้ว พี่ๆจ๋า ให้ไปแต่ว่าถ้าชอบก็ค่อยตามแล้วกันนะ เดี๋ยวแอดหาสีแตกต่างก่อน หนึ่งหนึ่ง นะคะ หนึ่งหนึ่ง อ่ะ ทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะมีตัวไหนกันบ้าง สำหรับตัวที่แอดเน้นในห้านะ แอดเน้นไปที่ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะคะ ส่วนหกนี้เน้นไปที่หกหนึ่ง ใครไม่ชอบหกกลับหัวเป็นเก้าเอาเด้อ อ่า แล้วก็หกเก้า ชุดกันนะคะ ชุดกันแอดเน้นไปที่ แปดสาม เก้าสาม เผื่อมากับหัว วันนี้มาหกสาม คำนวณออกมามีเก้าสาม หกกับเก้าตัวเดียวกันนะ ถ้าใครชอบกลับหัวเองนะคะ พี่ๆจ๋าอะ ถ้าใครไม่ชอบเหมือนแอดเนาะ หรือว่าจะจับในตารางก็ได้นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึง แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ